เรื่องสังข์ทอง ตอนท้าวสามนให้นางทั้งเจ็ดเลือกคู่ ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ณเมืองสามน เป็นเมืองที่มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์ผู้ครองเมือง ใช้โดยใช้หลักการปกครองแบบทศพิธราชธรรม พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นชื่อว่าท้าวสามน มีหน้าตาที่หล่อเหลาเกินกว่าจะหาใครเปรียบ มีพระมเหสีคู่ใจ ชื่อว่านางมนทา มีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก ราวกับนางฟ้าจุติลงมาจากสวงสวรรค์ มีพระราชธิดาเจ็ดพระองค์ ซึ่งทุกพระองค์ก็มีพระสิริโฉมงดงาม โดย
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันอยากได้ยินเสียงกรี๊ดกราดของอาณาประชาราษฎร์ ของเมืองเราเหลือเกินเพคะ เสด็จพี่อยากได้ยินเสียงไหมเพคะ
อ้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
แสดงว่า เด็กพี่เพคะ แสดงว่าประเทศเราเมืองเราประชาราษฎร์อุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขสังเกตได้จากเสียงกรี๊ดมีพลังมากเพคะและวันนี้นะคะน้องเนี่ยมีความรู้สึกว่าลูกสาวของเราทั้ง7คนนะคะ เป็นสาวกันแล้วทั้งนั้นเลย น้องเองอยากจะได้ลูกเขยมากเลยเพคะเสด็จพี่
อ้าวลูกเขยของเรานะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ บริเวณนี้หรือเปล่า อ้าว
ลูกเขยของเรานะคะเราจะต้องเลือกคู่ให้ก่อนเพคะเสด็จพี่เพราะว่าเราเป็นถึงกษัตริย์ลูกเราก็เป็นหนึ่งในธิดาของกษัตริย์ทั้ง7องค์มีสิริโฉมงดงามแล้วเดี๋ยวเราให้ทหารเราต้องบอกให้ลูกเรารู้ตัวก่อนนะเพคะเสด็จพี่ว่าเราจะหาลูกเขยให้นางเพราะอีกหน่อยลูกเขยของเราก็จะต้องปกครองเมืองปกครองแคว้นนี้แทนเรานะคะเพราะงั้นเสด็จพี่รับสั่งไปเลยเพคะให้ลูกมาพบเรา
อ้าวเสนาบดี จงไปตาม บุตรธิดา <laughs> พระธิดาของเรานะครับให้มาพบเราสักครู่หนึ่งไปเลยครับท่านเสนา
พระเจ้าพะยะค่ะ เชิญเสด็จพะยะค่ะ
พระธิดาองค์ที่หนึ่งชื่อว่าพระธิดาวิลาวัน องค์ที่สองชื่อว่าพนารัตน์ องค์ที่สามชื่อว่าพันธกา องค์ที่สี่ชื่อว่าพกากรอ องค์ที่ห้าชื่อว่าปัทมา องค์ที่หกชื่อว่าประคองยศ และพระธิดาองค์สุดท้องชื่อว่านางรจนา อันนี้
สอบถามและแม่มีอะไรที่จะบอกเจ้าหน่อย ลูกเราเห็นไหมคะเสด็จพี่คะลูกเรานี่สวยมากไหมคะสวยยิ่งกว่าหม่อมฉันอีก ตอนหม่อมฉันสาวๆหม่อมฉันก็สวยกว่านี้นะคะดูนางแต่ละนาง
ครับถ้าเด็กน้องไม่สวยคงไม่มีถึง7คนนะครับ
<laughs> วันนี้นะคะลูกๆฟังแม่ให้ดี ลูกเองก็โตเป็นสาวนะคะสมควรที่จะมีคู่ครองได้แล้วนะคะแล้วแม่เองก็ปรารถนาที่จะได้ลูกเขยอยากที่จะมีลูกเขยไว้ครองเมืองแทนเสด็จพ่อของเราเพราะนับวันเสด็จพ่อของเราแก่ลงแก่ลงทุกวันนะคะแม่เองก็อยากจะได้ทายาทมาดูแลแคว้นเมืองของเรานะคะเพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องมีการเลือกคู่เสด็จพี่ไหมคะเสด็จพี่รับสั่งให้กับบรรดาขุนนางทั้งหลายไปเป่าประกาศหาเจ้าชายทุกเมืองทั่วราชอาณาจักรเพื่อที่จะมาคัดเลือกให้ลูกของเราได้เลือกเป็น คู่ของลูกเราเป็นลูกเขยของลูกเรานะคะ
เสนาบดีทุกท่านเมื่อได้ฟังแล้วนะครับรับทราบเข้าใจ เจ้าจงไปเป่าประกาศนะครับหา ผู้ชาย หน้าตาดีรูปร่างดีลักษณะดี ให้มา ให้ลูกสาวเราได้พบเจอ อ้าวไปได้เลยครับท่านเสนาทั้งหลาย
รับทราบพะยะค่ะ
ประกาศประกาศ ข้าเอ้ย ประกาศประกาศท้าวสามนแห่งเมืองสามน ต้องหาเจ้าชายแต่ละเมือง มาเป็นคู่ครองของเจ้าหญิงทั้งเจ็ดกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย ประกาศประกาศ ท้ สามนแห่งเมืองสามเมืองต้องการเจ้าชายแต่ละเมืองมาเป็นคู่ครองของเจ้าหญิงทั้งเจ็ด
เลือกคู่
เสด็จพี่ อันนี้เจ้าชายจากเมืองไหนบ้างเพคะทำไมช่างหล่อเหลาเหลือเกิน มีมาแค่หกคนเอง
แต่ลูกของเราในทั้งเจ็ด คงจะมีคนหนึ่งที่พลาดที่จะได้คู่ครองในวันนี้
เจ้าชายที่มาจากประเทศต่างๆนะคะ
หันหน้าไปก่อนเจ้าชาย
เจ้าชายทั้ง6พระองค์มาจาก ประเทศต่างๆดังต่อไปนี้ องค์ที่หนึ่งเจ้าชายสิงหนมาจากประเทศอินเดีย
ของแท้ของแท้
เจ้าชายองค์ที่สองเจ้าชายจีโอวานนีมาจากประเทศฝรั่งเศส เจ้าชายองค์ที่สามชื่อว่าเจ้าชายมังรายมาจากประเทศพม่า เจ้าชายองค์ที่สี่ชื่อว่าเจ้าชายซิยิมกุยมาจากประเทศจีน เจ้าชายองค์ที่ห้าชื่อว่าเจ้าชายชัยยันมาจากประเทศไทย องค์ที่หกชื่อว่าเจ้าชายมโนรมมาจากประเทศลาว
เจ้าชายทั้งหกพระองค์นี่หน้าตาบุคลิกหล่อเหลาเหลือเกินคงจะมีฝีมืออาจหาญชาญชัยยิ่งนักและคงจะดูแลปกปักลูกสาวเราของทั้งเจ็ดคนนี้ได้นะเพคะเสด็จพี่
ใช่เราต้องฝากฝังไว้กับเจ้าชายทั้งหกนี้ แต่ทำไมมันไม่ครบเจ็ด เด็กน้อง
หม่อมฉันก็ไม่ทราบเพคะเสด็จพี่เดี๋ยวเราจะให้ ลูกสาวเราทั้ง7คนทำการเลือกคู่เพราะว่าเด็กน้องเองนะคะก็อยากจะได้ลูกเขยเต็มทีแล้วเพคะเสด็จพี่
เมื่อพร้อมแล้วลูกๆก็ลุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ
ได้เวลาเลือกคู่ครองเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่
เลือก
พิธีเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่เริ่มต้นณบัดนี้
อ่ะ รจนา ทำไมถึงไม่เลือกคู่ล่ะรจนานี่ ดูลูกเขยเราแต่ละพระองค์สิเพคะเสด็จพี่ หล่อเหลาไม่เบา
มาในที่รจนามาหา พระบิดา
ถ้าเราได้ลูกเขยอินเดียเราต้องกินโรตีทุกวันเลยนะเพคะเสด็จพี่ แล้วถ้าได้ลูกเขยจีนเราจะต้องกินบะหมี่ทุกวันเลยนะคะ
ถ้าลาวก็ข้าวเหนียวลาบ
เสด็จพี่ไหมคะ น้องมองการไกลเห็นชายผู้หนึ่ง ช่างรูปงามเหลือเกิน แต่มองอีกทีหนึ่ง
เขา
มองอีกทีหนึ่งใครให้เจ้าเงาะป่าบ้าใบเข้ามาอยู่ในเขตเมืองเรานะเพคะ
ทหารจงตรวจสอบดูที่ใครที่ให้ปล่อยเจ้าคนนี้เข้ามา
ดูหน้าตาก็น่าเกลียดผมก็หยิกผิวก็ดำพูดก็ไม่ได้ แล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฐานไปไหนหมดเนี่ย แต่อีกทีหนึ่งหม่อมฉันก็น่าเอ็นดูเขาเหลือเกินนะเพคะเสด็จพี่ เขาเต้นมาสองรอบแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าเงาะที่เราไม่ได้รับเชิญหน่อยสิ เจ้าชายเมืองไหนเนี่ย
เมื่อก่อนเด็กน้องเคยคิดจะเลือกแบบนี้ไหมครับ
หม่อมฉันสาวๆหม่อมฉันไม่ชายตาแหลเหี่ยวแม้แต่นิดเดียวเลยเพคะ ขนาดเสด็จพี่หม่อมฉันก็แค่ ดูไปหางตาเพคะ
แสดงว่าหลงคารมเด็กพี่ หน้าตาไม่เท่าไหร่
อุ้ยหม่อมฉันมองเห็นข้างในเนื้อแท้
เป็นเงาหรือเปล่าเงาทองทอง
น่าจะเป็นเงา แต่มันเห็นแวบๆเพคะเสด็จพี่มันมองเห็นไม่ชัดเห็นแต่ปากแดงๆปากมากกว่าฟันอีกนั่นน่ะ ความหล่อเหลาไม่มีเลย เจ้าเงาะเนี่ยมายืนอยู่ทำไร ฮะกลัวว่ารจนาของเราจะเสียงอะไรไปให้เหลือเกินเพคะเสด็จพี่ อย่านะลูกรจนาเดี๋ยวแม่จะทรงพระวาวายโย แม่จะเป็นลมเพคะ เสด็จพี่ รจนา
โยนให้ไกลโยนให้ไกลๆเมื่อกี้นี่
นางรจนาได้เห็นรูปงามของ
ลูกรจนา
ผ่านรูปเจ้าเงาะ จึงเปลี่ยนพวงมาลัยให้กับกษัตริย์ นั่นเอง
เจ้าง้อทำไมไม่ยืนข้างๆเสด็จพี่ไหมคะ น้องมีความรู้สึกไม่พอพระทัยยิ่งนัก รจนาเธอไม่ต้องหนีนิ่งแล้วดีแล้ว ลูกไม่รักดี ทำไมลูกถึงไปเรียกเจ้าเงาะบ้าใบมานี่ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมคะ ตายแล้วเด็กพี่ไหมคะถ้าจะครองเมืองเราต่อไป บอกฉันไม่มีความประทับใจเลยเดี๋ยวจะขับไล่รจนาออกไปอยู่กระท่อมปลายนากับเจ้าเงาะป่าบ้าใบเด็กพี่เห็นด้วยไหมคะ
เด็กน้องอย่าคาดหวังอะไรมากมายนะครับ ความ
ไม่ได้สิเพคะสมบัติก่ายกองอยู่เมืองของเราเมืองของเราต้องการเจ้าชายที่มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติมีความเก่งกล้าทำไมลูกรจนาถึงตาไม่ใส่แว่นเลยล่ะเพคะ แล้วมองเงาะป่าหัวหยิกปากแดง ตัวก็ดำดำ แล้วไม่รู้ยังไงอะไรเข้าสิงเจ้าเงาะป่า เอาฟังไหน ปากก็เป็นไงคะ แทนที่ปากเขาจะเป็นรูปเป็นร่างเห็นไหมคะปากเจ้าเงาะของเราก็ด้านมาลงข้างล่างมาอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงที่ไหนจะชื่นชอบ ลูกรจนาของแม่ทำไมลูกถึงเลือกเจ้าเงาะป่าลูกตอบแม่มาเลยสิ ลูกจะบอกเสด็จแม่ว่าเห็นเนื้อในแต่แม่ไม่เห็นเนื้อในค่ะแม่เห็นแต่ความดำเพราะฉะนั้นแม่ขอใช้อำนาจในการเป็นพระมเหสีนะคะ สั่งให้ลูกของเราไปอยู่กระท่อมปลายนากับเจ้าเงาะป่าเลยเพคะ ทหารเชิญลูกรจนาของเราออกไปเดี๋ยวนี้
อ้าวไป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 สู่กระท่อมอยู่
และแล้วนางรจนากับเงาะป่าก็ไปอยู่กระท่อมปลายนา
อ้าวร่างทองไม่ตามไปด้วย
ยังต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคอีกมากมาย
วิญญาณนี่ไม่ตามไปด้วย
ส่วนพระธิดาทั้งหก ก็ได้ อภิเษกสมรสกับเจ้าชายในเมืองต่างๆและครองคู่กันอย่างมีความสุข ส่วนรจนากับเงาะป่า มีเรื่องราวตอนต่อไปพบเจอกันในวันภาษาไทยปีหน้านะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเฉลยนิดนึง เงาะป่าหลังจากนี้ลูก